ททท.พร้อมเปิดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สวนลุมพินีกรุงเทพมหานคร วันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เป็นประธานในพิธีเปิดเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จัดขึ้นภายใต้แนวคิด สัมผัสประสบการณ์พลิกโฉมการท่องเที่ยวไทยสู่มิติใหม่ เปิดปีท่องเที่ยวไทย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า Amazing ยิ่งกว่าเดิม Visit Thailand Year สองพันยี่สิบสอง Amazing New Chapters พร้อมกันนี้นายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา นายเกรียงยศสุดลาภา รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และนายยุทธศักดิ์สุภสร ผู้ว่าการททท.ร่วมทำพิธีเปิด โดยได้รับเกียรติจากคณะทูตานุทูต ผู้บริหารและผู้แทนจากหน่วยงานต่างๆ เข้าร่วมงาน ณ สวนลุมพินีกรุงเทพมหานคร
ผมมีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาร่วมในพิธีเปิดงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในวันนี้ ซึ่งผมต้องขอขอบพระคุณทุกภาคส่วนทั้งภาครัฐและภาคเอกชนที่ร่วมมือร่วมใจกันจัดงานนี้ขึ้น อันแสดงให้เห็นถึงพลังของพวกเราที่จะมุ่งมั่นฟื้นฟูและขับเคลื่อนเศรษฐกิจของไทยให้เดินทางไปข้างหน้าอย่างเข้มแข็งและยั่งยืน
โดยกำหนดผู้เข้าชมงานต้องได้รับการคัดกรอง สอง จุดคือ ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกายบริเวณจุดคัดกรอง และเช็คอินผ่านแอปพลิเคชันไทยชนะตามข้อกำหนดของสวนลุมพินี เมื่อเข้าชมในแต่ละโซนกิจกรรม ต้องแสดงหลักฐานการได้รับวัคซีนครบตามเกณฑ์ที่กำหนดบนแอปพลิเคชันหมอพร้อม หรือแสดงหลักฐานรับรองการตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี Antigen Test หรือ เอ ที เค ผลเป็นลบไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงขณะเดียวกันยังมีมาตรการอื่นๆ เช่น การกำหนดจำนวนผู้เข้าชมของโซนในแต่ละช่วงเวลา หนึ่ง คนต่อ สี่ ตารางเมตร ซึ่งจะติดตั้งป้ายแสดงจำนวนผู้เข้าออกโซนอย่างชัดเจน การกำหนดพื้นที่รับประทานอาหาร เปิดหน้ากาก การจองคิวชมการแสดงผ่านแอปพลิเคชัน คิว การใช้แพลตฟอร์มเพลินไทย ตรวจสอบความหนาแน่นและรายละเอียดของแต่ละโซนงาน รวมถึงปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรค ดี เอ็ม เอช ที ที ตลอดเวลาที่อยู่ในพื้นที่จัดงาน ททท.มอบประสบการณ์ท่องเที่ยวมุมมองใหม่ ส่งต่ออัตลักษณ์ท้องถิ่น ออกแบบแลนด์มาร์ค กิจกรรมชุมชน และการแสดงเชิงวัฒนธรรมและร่วมสมัย ผ่าน ห้า โซนหมู่บ้าน และประสบการณ์ท่องเที่ยวใน สี่ โซนกิจกรรมได้แก่ โซนที่ หนึ่ง โฉมใหม่ท่องเที่ยวไทย Amazing New Chapters โซนที่ สอง หมู่บ้านภาคตะวันออก นำเสนอแนวคิด East at East สบายสบายภาคตะวันออก โซนที่ สาม หมู่บ้านภาคกลาง นำเสนอแนวคิดท่องเที่ยว Trendy ซี ทู ภาคกลาง หก พลังบวกในหมู่บ้านภาคกลาง โซนที่ สี่ หมู่บ้านภาคเหนือ นำเสนอแนวคิด เสน่ห์วันวานเมืองเหนือ โซนที่ ห้า หมู่บ้านภาคใต้ นำเสนอแนวคิด ร้อยแรงแหล่งใต้ โซนที่ หก หมู่บ้านภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เสนอแนวคิด หลงรักแผ่นดินถิ่นอีสาน โซนที่ เจ็ด สตรีทฟู้ดกทม โซนที่ แปด เวทีกลาง และโซนที่ เก้า เที่ยวไทยแบบใหม่สไตล์ New Normal ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมงานได้ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา ณ สวนลุมพินี กรุงเทพมหานคร และสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ที เอ ที Contact Center โทร หนึ่งหกเจ็ดสอง Travel Buddy